เวลาที่เราจะบอกว่าเปิดไฟปิดไฟจะพูดยังไงดีนะคะ มันจะมีคำกริยาที่คำว่า att tända แปลว่าเปิดไฟนะคะ หรือจุดไฟ แต่ถ้า att släcka แปลว่าดับไฟหรือปิดไฟ ซึ่งจะใช้เช่นนะคะ Kan du tända lampan คุณช่วยเปิดไฟหน่อยได้ไหม ไฟในที่นี้หมายถึงโคมไฟ โคมไฟเรียกว่า en lampa หรือ lampan นะคะ เมื่อเราชี้เรารู้ว่าอันนี้มันเป็นโคมไฟอันนี้นะคะ จะเรียกว่า lampan นะ ก็เป็น Kan du tända lampan คุณช่วยเปิดไฟหน่อยได้ไหม แต่ถ้าเป็นต้องการให้ปิดไฟจากโคมไฟอันนี้นะคะ ก็เป็น Kan du släcka lampan Kan du släcka lampan คุณช่วยปิดโคมไฟนี้หน่อยได้ไหม ยังสามารถใช้คำว่า att tända กับ att släcka ได้กับการจุดเทียนได้ด้วยนะคะ เช่นสมมติว่า Kan du tända ljuset Kan du tända ljuset แปลว่าคุณช่วยจุดเทียนหน่อยได้ไหม หรือเป็น Kan du släcka ljuset ช่วยดับไฟหน่อยได้ไหมนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ กดติดตามเพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ